มีมีผู้ถาม มีผู้ถามว่า เราสามารถ ตัดสัญญาได้บ่ตัดความจำนั่นแหละ มันตัดบ่ได้ความจำนั่นน่ะ เออ มันจำบ่ลืมดอกเพียงแต่ว่าเราสิวางอารมณ์แบบใดที่สิบ่ปรุงแต่งต่อในสัญญาในความจำให้มันเกิดความรู้สึกผูกพันเป็นห่วงอาลัย สิว่าให้ตัดขาดเลยโดยบ่ต้องไปเห็นอีกโดยบ่ต้องไปรู้อีกบ่ได้ อยู่ที่การวางใจในความ ในความปล่อยวางในความบ่อาลัยอาวรณ์บ่ให้มันเป็นไปได้ดังใจที่เจ้าของคิดตั้งเอาไว้ ในความพอใจของเจ้าของเอง นี่ล่ะมันบ่อาจสามารถสิว่า ตัด หรือว่าเฮ็ดให้ลืมไปเลยมันบ่ลืมดอก ว่าซั่นพุทธเจ้าเพิ่นสิระลึก อตีตสังสญาณหรือปุพเพนิวาสานุสญาณของเพิ่นได้บ่ เพิ่นระลึกไปตลอดนะมีแต่เรื่องที่เป็น อดีตของเพิ่นที่ผ่านมาทั้งเบิดนั่นแหละที่เพิ่นเว้านิทานธรรมบทต่างๆนานานั่นน่ะนั่นแหละคือว่านั่นแหละคือสัญญานั่นแหละคือความจำทั้งหลายมันบ่อาจสามารถที่สิคือลบออกเลยคือดินสอเขียนใส่กระดาษมันลบบ่ได้แบบนั้น อยู่ที่การวางใจ วางใจ เอออดีตก็คืออดีต แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ล่วงพ้นไปแล้วบ่ควรเข้ามานำเข้ามาคำนึงปรุงแต่งให้มันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ตามความคิดเห็นของเจ้าของตามความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของ เอออยู่ที่การวางใจ วางความเป็นกลาง นำอดีตนั้นมายังความสลดใจสอนตัวเองสิดีกว่าอีก เออว่าเกิดมาชาติใดก็สร้างตายคือเก่าเจ็บปวดป่วยคือเก่าต้องแย่งชิงต้องหาเลี้ยงตนเองต้องผ่านพบอุปสรรคอิหยังมากมายต่างๆนานาหรือว่านำอดีตสิ่งเหล่านั้นมาเป็นคติตัวอย่างในการสร้างบุญในการทำบุญสะสมบุญว่าเออชาตินั้นเฮาเคยสร้างนั่นสิเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนั่นมาจังมามีมือนี้เนาะเนี่ยเออเรื่องว่าพวก อปทาน ระลึกถึงบุพกรรมของเจ้าของที่เมื่อเป็นอดีตพวกน่ะ ยังบอกว่ามันบ่อาจสามารถลบแบบนั้นได้แบบว่าบ่ให้มีเลยนั่นน่ะเป็นไปบ่ได้ เฮาระลึกเบิ่งโลดคือเพิ่นระลึกชาตินั่นล้วนแล้วแต่เป็นอดีต ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญานั่นเองเป็นความจำที่มันฝังอยู่ในจิตเฮานี่แหละมันบ่ไปไส แต่ว่าเฮาสิ เฮ็ดจังใดเฮาสิวาง ให้มันเป็นกลางๆได้โดยบ่เข้าไปคำนึงถึงอดีตแล้วเศร้าหมองเมื่อเศร้าหมองหรือดีใจจังซี่สองอย่าง เพียงแต่ว่านำมาเป็นคติตัวอย่างในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ถ้าผู้ระลึกได้ว่า แม้กระทั่งสัญญาในปัจจุบันสัญญาในการตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสสัมพันธ์กระทบกระทั่งกันนี่แหละ ให้ว่าง วางโดยการจะเอามาคิดคำนึงต่อ เออ แล้วก็เกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจหรือบ่พอใจให้เห็นว่าอันนั้นแหละสมควรที่สลดสังเวชมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ เออ มีการหาอยู่หากินเลี้ยงอยู่ตั้งอยู่ไปแบบนั้น ในการตั้งอยู่นี่การดำเนินชีวิตอย่างต่างๆ มีแต่ความทุกข์ มีแต่แสวงหา มีแต่แย่ง มีแต่ชิง หลายอะไรอย่างจนถึงที่สุดแล้ว ทุกคนที่เกิดมาชาติใดก็ตายชาตินั้นอยู่คือเก่า บ่แม่นว่าสิลบ บ่แม่นเอาออกไปเรื่อยได้ เอาออกไปบ่ได้ นั่นแหละจังว่าเขาถามมา ดับสัญญาดับแบบใด อันนั้นเป็นวาทะในการแสดงธรรมของพระเจ้า คำว่าดับ คือว่าปล่อยวางก็แม่น คือบ่นำเขามาคิดต่ออีก เพื่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก อะไรอาวรณ์โหยหา คิดถึงเศร้าหมอง นี่ ดับแบบนั้น นี่เป็น เป็นคำว่าว่าดับซื่อดอก ดับวิญญาณมื้อนี้ก็แม่น บ่ให้เกิดความรู้สึก มันเป็นคำเว้า ที่เอามาแทน แทนความรู้สึกที่เขาเจ้าตัดได้แล้ว ปล่อยได้แล้ว วางได้แล้ว เริ่มมาดับได้แล้ว เอิ้นว่าดับวิญญาณมื้อนี้ก็แม่น บ่แม่นว่าดับหายไปเลยแบบนั้น คือเพียงแต่เฮายาวมาสืบปรุงแต่งต่อในความได้ดังใจ เกิดความโศกเศร้าและอาลัยอาวรณ์เป็นเสียส่วนมาก ลักษณะนั้นคำว่าดับ มันบ่หายดอก คิดเบิ่งว่าพุทธเจ้าเวลาเพิ่นแสดงธรรมเพิ่นสิยกอดีตนิทาน หรือธรรมบทต่างๆมา มาสั่งสอนแสดงเมื่อชาตินั้นนี่ เราครั้งที่เราเสวยชาติเป็นโพธิสัตว์นะ นั่นลืมเป็นอยู่บ่ บ่ได้ลืมเด้ เกิดเป็นภูริทัตมั่ง เกิดเป็น มหาชนกมั่ง เกิดเป็นเตเมใบมั่ง เกิดเป็นพระเวทมั่ง บ่ได้ลืม แต่ว่าเฮาสินำมาใส่แบบใด เป็นอุทาหรณ์ในการสร้างบุญหรือ อ่า เป็นเครื่องคติเตือนใจในการทำบาปจังซี่ ชาตินั้นผู้นั้นเฮ็ดบาปแบบนั้นเลยตกนรกแบบนั้นเนี่ย ลักษณะนี้สิให้ดับออกไปเลย ขาดดึงออกไปเลย มัน มันบ่อาจสามารถสิทำได้ ให้วางจิตใจอยู่ที่เฮาวางใจต่างหากทุกอย่าง รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปก็คือร่างกายนั่นแหละ ถ้าเฮาระลึกไปได้มันก็เป็นรูปคือเก่ามันนั่นแหละ เป็นบัดนี้ก็ในความรู้สึกนะเฮาก็เป็นความรู้สึกในอดีตว่ามีสุขกับมีทุกข์อันใดมากกว่ากันเนี่ย มันก็เป็นการเกิดนั่นคือการทุกข์ล้วนๆโลดบัดนี้สรุปลงไปหั่นก็เฮ็ดให้มันเบื่อหน่าย รูปเวทนาสัญญานี่แหละที่ว่าสิดับ ดับความจื้อความจำดับสัญญาดับบ่ได้แต่วางใจมันเป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารคือความคิดปรุงแต่งนี้โตสิเอามาเอาคักๆ เออมันสิปรุงแต่งในอดีตก็ผ่านมาแล้วแต่เป็นเพราะว่าเฮาความเฮาไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยมาปรุงในปัจจุบันนี่แหละเลยมาเกิดมามีศาสตร์นี่อีก วิญญาณความรู้สึกมื้อนี้ เออความรู้สึกถ้าสมมุติว่าเฮาไปคิดถึงอดีตแล้วเกิดความรู้สึกโศกเศร้าอะไร หม่นหมองอยู่ในหันนั่นเนี่ยมันก็เป็นอนาคตไปสู่ว่าตายในขณะที่จิตใจเศร้าหมองนั้นมันก็ไป อบายพุ่นล่ะลักษณะนั้น ฉะนั้นวางจิตให้เป็น ว่างก็คือว่าอย่านำปรุงแต่งเข้ามาให้มันเกิดได้ดังใจที่ตัวเองคิดไว้เรียกว่าให้เป็นไปได้ตามความยินดีพอใจที่ตัวเองอยากให้เป็นตามความคิดเห็นที่ตัวเองอยากให้เป็นเออตามตัวเองที่วางบรรทัดฐานเอาไว้แล้วเนี่ยศีลพตุปามาสอันนี้เออแล้วก็เกิดเป็นอัตตาตัวตนต่อไปนะเนี่ยเรียกว่าคำว่าหยุดหยุดยังหยุดคิดดับสังขารจังซี่คือแต่ว่าเฮาบ่อาจสามารถที่เข้าใจถึงขั้นนั้นได้ก็เลยเฮ็ดไปแบบเบาบางซะก่อนด้วยวิธีการเออเอาคำคิดใหม่เข้ามาคือคำคิดว่าพุทโธถ้าคิดถึงพุทโธแล้วมันสิบ่มีอารมณ์ความรู้สึกในในความในความเกลียดหรือในความรักมันสิเป็นกลางๆไว้ก่อนมันสิเป็นอารมณ์อ่าอุเบกขามันสิเป็นอารมณ์นี้เพื่อสิเป็นการยับยั้งสติเกิดเมื่อมีสติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วการพิจารณาคือวิปัสสนานั่นแหละก็สิมีก็สิเริ่มแจ่มแจ้งแล้วก็สิเริ่มเห็นอิหยังต่างๆที่เกิดขึ้นบ่ว่าความปรุงแต่งโดยภายนอกหรือความปรุงแต่งโดยภายในปรุงแต่งโดยภายนอกก็คือต้นไม้ภูเขาบุคคลทั้งหลายเกิดขึ้นมาเท่าใดก็ตายเท่านั้นแม้กระทั่งโดยร่างกายของเจ้าของเองตะกี้ก็เป็นเด็กน้อยอาศัยอาหารข้าวน้ำอาศัยอิหยังมาเรื่อยๆจนว่ามีอายุมากขนาดนี้แล้วสุดท้ายเฮาก็ตายนั่นผู้อื่นก็ตายมาเบิดเฮาก็ต้องตายคือกันไล่มาจังซี่นี่นี่สังขารนอกสังขารในคือใจของเจ้าของเองความคิดเห็นบ่เฮ็ดจังใดวะนี่ในความคิดทั้งหลายนี่ต้องคิดให้มันเกิดทางปัญญาคิดถึงความไม่เที่ยงเป็นอนิจจังบ่เที่ยงแท้แน่นอนจากสิ่งจักอย่างเลยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เกิดมาดับเบิดตายเบิดเสื่อมเบิดสลายเบิดให้มันเป็นไปในทางอันอนิจจังไม่เที่ยงอนัตตานี่คือสูญสลายดับไปแล้วบ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนคงทนถาวรนี่มันก็หดสั่นเข้ามาในในจิตของเฮาเองมันหดสั่นมันเริ่มรู้ทันเออรู้รู้ทันในการที่ว่าตากระทบเห็นผู้เป็นตาสั่งก็บ่สั่งบัดนี้เห็นผู้เป็นตาฮักก็บ่ฮักบ่ปรุงแต่งเข้าไปในความยินดีพอใจและไม่พอใจล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดทั้งนั้นนี่มันก็หดสั่นเข้ามารูปเห็นตาหูหูได้ยินเสียงเขาเว้าเขาว่าความนั้นความนี้เสียงทั้งหลายในการกระทบกระทั่งซึ่งกันและกันบ่เป็นสิเป็นเสียงคำสรรเสริญหรือเสียงนินทาก็ตามเออมันเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ถ้าเฮาบ่นำเขามาคิดเนี่ยเออเขาด่าก็ด่าแต่อีหมูอีหมาเออก็ให้ด่ามันเป็นสมบัติเขาให้เฮาคิดถึงความเป็นจริงของเจ้าของเด้อเวลาเฮาโมโหเวลาเฮาโกรธเกลียดบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งหวังทำลายแต่ทำลายเขาเฮาสิมีรูปภาพจินตนาการของเจ้าของเองในการสิไปตบปากเขาในการสิปาดคอเขาเออมีดฟันหัวเขาอยากให้เขาชิบหายอยากให้เขาเป็นนั่นเป็นนี่อันนั้นแหละในตอนในขณะนั้นเจ้าของเกิดอยู่ในนิรยคติภพแล้วนั่นนี่ความรู้สึกว่าทุกอย่างจิต คือความคิดไปคิดไปคิดไปเกิดรูปภาพนั่นเป็นมโนเออจิตมโนวิญญาณความรู้สึกบัดนี้วิญญาณเนี่ยรองรับความรู้สึกที่จริงอันเดียวกันนั่นแหละตัวเดียวกันนั่นแหละ เออเป็นก้อนธรรมก้อนใจก้อนทุกข์ก้อนสุขเดียวกันนั่นแหละ จิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกันวิญญาณความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจในขณะนั้นว่าเฮาไปคิดถึงคนที่เกลียด อุ้ยกูอยากให้มึงตัดจิบหายได้จับผมมันมาซากตีเขามันศอกสับมันมีดฟันปากมันในขณะนั้นก็ของกำลังอยู่ในหันในนรกได้นั่นน่ะ เออสุว่าใจขาดตายในขณะนั้นพึบมันไปเลยบ่แม่นว่าสิได้ไปตีขาเขาเด้คือเขาตีเขาขาแทนเด้เดี๋ยวลงไฟเลยเด้นั่น นั่นแหละจึงว่าให้รู้เท่าทันสังขารในคืออภิสังขารตัวจิตตัวความคิดนี่เองเออเฮาบ่อาจสามารถสิหยุดปึ๊บได้ที่เดียวเลยก็ต้องเอาอันนึงมาเป็นเครื่องอยู่ยับยั้งเอิ้นยับยั้ง วางใจเออ ก็คือพุทโธนั่นเอง เป็นนี่แหละเป็นกลเป็นอุบาย ที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดให้เฮามีสติมากขึ้น ในขณะใดที่เฮาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อยากฮู้ว่ามีหรือบ่มี มันสิตั้งมั่นหรือบ่ตั้งมั่นเป็นเกิดเป็นสมาธิได้บ่ พุทโธไปพุทโธไปคิดถึงลูก คิดถึงหลานคิดถึงหน้าคิดถึงการคิดถึงงานคิดถึงเรื่องราวต่างๆอันนั้นแหละ มันบ่ทันได้ตั้งมั่นฉะนั้นจึงพยายามดึงกันไปดึงกันมาอยู่จังซี่ ดึงก็คือเอาความคิดดึงนั่นแหละ เอามึงไปแล้วบ่นะเอาพุทโธตัวพุทโธพุทโธไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยสะสมไปเรื่อยๆ เอออย่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงขั้นปล่อยวางอีหยังเถอะเออมันสิคอยเลี่ยงลำดับไปเองดอกในขณะใดที่มันพุทโธมันก็ปล่อยในระดับหนึ่งพอแห้งแล้ว เนี่ยมันมันอยู่เป็นกลางๆแล้วอารมณ์ตัวนี้เป็นอารมณ์อุเบกขามันปล่อยไม่ปล่อยในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามันพันได้ขาดออกโดยการรู้แจ้งทางปัญญาซื่อๆพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย หรือผู้ใดสิ คิดว่า <coughs> สมมติว่าพวกอัน โลกอุปทาน พวกเข้าใจว่าถือผีถือสาง ว่าผีสิมาเฮ็ดผีฟ้าผีแถนผีหยังก็แล้วแต่เถอะถ้าเฮาหยุดยั้งไว้อยู่ในเฉพาะพุทโธแล้วนี่บ่มีอิหยังสิเข้ามาเฮ็ดได้เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาได้มันมาจากกระแสแห่งความคิดของเฮาความคิดของเฮาต่างหากสิไปทอดสะพานสิเป็นท่อลำเลียงให้มันเข้ามาเอง บ่ว่าผีบ่ว่าหยังก็แล้วแต่บัดบ่ว่าคำเว้าของของคนคำด่าของคนคำยกย่องของคน เฮาต่างหากเป็นผู้ใส่ท่อลำเลียงให้มันเข้ามาเฮาไปต่อแป๊บให้มันเข้ามาเฮ็ดหยัง แต่คนย่องเป็นใดก็ดีใจ ลื่นเริงบันเทิงจักผิดจักถูกบ่รู้แล้วก็เกิดกลายเป็นความหลงไปเรื่อยๆบัดนี้ เออแล้วก็ยกตนอวดอ้างนั่นอวดอ้างนี่ไปเรื่อยๆนั่นแหละเอิ้นว่าหลง เออแต่โตดานี่มันเข้าใจง่ายโตดานี่ เขาด่าอีนั่นอีหมูอีหมาอีสาลาเลวหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาบ่เก็บมาคิดนะ มันสิเฮ็ดหยังเฮาได้ คำว่ามันก็คือโตเฮาอีกคือเก่านั่นแหละ คือโตเฮาล่ะกายวาจาใจของเฮาอีกคือเก่านั่นล่ะด่ามาเรื่อยเด็กก็พุทโธเรื่อยพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย ถ้านำเขามาคิดแต่มันก็สูญหมดแล้วปาโธมึงเป็นไผทันทีเลยแล้ว เออมึงเป็นไผมึงบ่จักกูติว่าเด้แต่ของยังบ่ฮู้จักเจ้าของยังไปถามเขาอีกว่ามึงฮู้จักกูบ่อีกแม่นบ่ล่ะ จังซั่นแล้วมันบ่ได้รู้สึกโตเด้นี่แหละอวิชชามันห่อหุ้มไว้มันมันหุ้มไว้จังซี่เอง คนส่วนมากถ้าสิดับถ้าสิหยุด ก็คือการหยุดคิดให้มันได้นั่นแหละ หยุดคิดให้มันได้ส่วนกลางส่วนถ้ามันหยุดคิดตั้งมั่นเป็นสมาธิมันตั้งมั่นได้แล้วเออจิตมันสิค่อยๆพิจารณาไปของมันเอง เมื่อมันพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิเห็นเห็นความจริงด้วยความเกิดด้วยความดับบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นมันสิเห็นไปจังซี่ปล่อยวางกับปล่อยวางในขณะที่เห็นนั่นแหละปล่อยในตอนนั้นแหละบ่แม่นดัดขาดจึดโอ้กูสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปามาสปฏิฆะกามราคะเออบ่แม่นแบบนั้นดอกมันสิค่อยๆแทรกซึมไปเอง แทรกซึมไปเองมรรคเป็นต้นผลเป็นปลายในขณะที่เฮาเดินมรรคแล้วเฮาเข้าถึงตัวนี้จุดตัวนี้ปึ๊บเกิดเกิดความโล่งใจนั่นเองที่เพิ่นว่าสว่างไสวนั่นน่ะโล่งวะออกมาเลยเออมันแม่นจริงนี่ก็ยอมรับมันยอมรับมันก็ตั้งรับบัดนี้กูสิบ่นำสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสสัมพันธ์นำเข้ามาคิดปรุงแต่งให้มันได้ดังใจ ให้มันเป็นไปดังที่คิดให้มันเป็นไปดัง ที่ตั้งเอาไว้ว่างว่างรูปภาพแบบแผนเอาไว้เนี่ยถ้าเฮายังเฮ็ดไปจังซั่นอยู่อัตตาตัวตนก็เกิดเกิดไปเรื่อยๆบ่รู้จักหม้องจบฉะนั้นต้องพยายามหยุดคิดให้ได้ ด้วยอาการโดยวิธีการเอาสิ่งหนึ่งมาคิดคือพุทโธนั่นเอง ในขณะใดที่เฮาคิดถึงพุทโธในขณะนั้นมันบ่ทันได้เกิดความรักความเกลียดอิหยังดอกบ่ทันได้มีอารมณ์อิหยังดอกพุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามันไปก็ดึงขึ้นมามันไปก็ดึงขึ้นมา นั่นแหละมรรคเป็นต้นผลจึงเป็นปลายบ่ต้องไปเอาผลมันก่อนขอให้เดินมรรคให้ดีคือวิถีแนวทางที่เฮากำลังปฏิบัติอยู่นี่เองเอาพอ
สาธุ